ผู้ดูแลรถอยู่นี่คือบ่ดูแลเนาะ ตาย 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 ข่อย ตาย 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 คือซวยแต่ข่อยซวยแท้
นี่ คันนี้ซ้ำบ่ทันเป็นหยังนี่ มาส่งซอยเพิ่นนี่
โอ้ย ซวย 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 ซวย
มาส่งซอยกันนี่คันนี้
โอ้ย ตาย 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 เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แจ้งก็แจ้งช้าโพด แม่เอ้ย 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 ซวยคักเลยข่อยเอ้ย รถข่อยมาจอด จั่งใดจั่ง มันออกบ่ทัน มาบ่ทัน 6499 โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ซวยเลย ซวยเลย โอ้ย ตาย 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 ข่อย บ่มีหยังเหลือแล้ว โอ้ย ตาย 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 ข่อย หาคนซอยเหลือบ่มีเลยบัดนี้ ไฟมันไหม้ มันมาบ่ทันครับ มาบ่ทัน รถผมครับ รถผม โอ้ย ตาย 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 ตายเลยข่อย โอ้ย ตายเลย คือเป็นจังซี่เนาะ คือเป็นจังซี่เนาะ บัดนี้เนาะ กูตาย ข่อยแม่เอ้ย เกิดมาบ่เคยพ้อเลย ไอ้ผู้รับผิดชอบรถจอดรถอยู่จั่งบ่เบิ่งไฟไหม้ คือจั่งบ่เบิ่งให้กันแน่ ตาย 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 โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้ ตาย เอ้ย ไอ้เอ้ย เก่งเอ้ย คือซวยกว่าหมู่แท้ กำลังมานะครับ มื้อแรกมื้อเดียว รถไหม้ ไฟไหม้รถ เอ้ย กูตาย โอ้ย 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 ตาย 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 คู่มื้อรถยังก็เลยรถหมด โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง รถผมก็จอดอยู่กับไหม้ มันเอาบ่ได้ เอาบ่ทันแล้ว โอ้ย ให้แต่ทุกข์ยาก โอ้ย หมด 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 โอ้ย โอ้ย ตายพ่อแม่เอ้ย คนจอดรถเอาแต่เงิน บ่ดูแลบ่หยัง ไฟไหม้แทนที่สิฮู้จัก โอ้ย ตาย ตาย คู่มื้อรถก็อยู่ในรถอีก
คันนั้นเด้อดี
โอ้ย
มาเถอะ เจ้าของรถอยู่ไสเนาะ เขาบ่ประกาศเนาะ ประกาศ
เออ บ่ฮู้ว่าไฟไหม้รถจอดรถข่อย โอ้ ตาย หมด หมด หมดอนาคตแล้วครับ คันแบบนี้ ซวยแบบนี้ โอ้ ตาย ตายข่อย โอ้ย พ่อแม่เอ้ย จะไหนเนาะไปเนาะ จบ กล้องเกิ่งยังอยู่รถแม่นหมด บ่มีหยังเหลือจักอย่างในรถ โอ้ ตายเลย พี่น้องเอ้ย ซวยคัก รถกู มันซอยเหลือบ่ได้แล้ว มันหมดแล้ว หมดแล้ว หมด หมด จบ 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 แบบนี้ เซา เซา มาจอดจะได้ ถึงหม่องดีแท้ โอ้ย
มันได้เพิ่นลากันมาทัน
ผู้ประกาศกับประกาศ เห็นกับอยู่นี่กับแทนที่จะดูแลให้เขา โอ้ ตาย ตาย โอ้ย โอ้ย อ่านเมนต์มาเลยพี่น้อง หมดแล้ว ผมจบแล้ว ของผมไหม้หมดแล้ว ผมแล่นมาแล้ว แล่นเต็มที่ แล่นบ่ทันครับ ประกาศ สี่คันรวดติดกันมาที่คันที่ห้ากำลังสิเริ่ม ผมก็มาร่วมแจมนำเขา โอ้ พี่น้อง ประกันก็บ่มี มีแต่ พ.ร.บ. อุปกรณ์เครื่องมือหากินของผมอยู่หั่น รถเต็มหมดหมด 6499 ศรีสะเกษ ทีมงานเพชรกันทัดล่ะครับ ถือว่าบ่หมานแล้ว เฮ็ดจั่งใด๋สิได้คืน อยากมาเบิ่งพี่น้อง บ่ได้มาเฮ็ดหยัง มาเบิ่งไฟซื่อ หมด กล้องจับเวลาอยู่หั่นเต็ม โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ชีวิตผม มันถึงเวลาที่มันนี่เสียหายแล้ว บ่ยังหยังแล้ว บ่เหลือแต่ซาก เป็นตำนานไปแล้วบัดนี้ ผมเอะใจตั้งแต่จอดแล้ว ทีแรกผมเอะใจแล้ว เออ ตาย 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 เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วครับ รถไหม้เรียบร้อย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตาย ตาย ตายกู
เพิ่นเบิ่งแน่เด้อ รถเจ้าของนะครับ
สวย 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 นะ หมดแล้วของผม คือถือว่าซวยคัก ซวย ซวย ซวยแฮง ผมบ่เคยมาเลย กำลังมามื้อแรก มาจอดไว้ เอะใจแล้ว ได้ละ เรียบร้อยหมดของผมคันนี้ นิสสันคันนี้
แสดงว่าเขาเอาหยังไว้ในรถนี่ มันฮ้อน
ต้นเพลิงอยู่คันไหนครับ
มันระเบิด
ผมบ่ฮู้กัน น่าสิเป็นคันนี้นี่
น่าจะเป็นคันแรก
น่าสิเป็นคันนี้ เพราะว่ารถจอด แต่ผมเอะใจแล้วว่าอากาศมันฮ้อน รถจอดแต่มีขวดน้ำขวดหยังอยู่หั่น เจ้าของรถอยู่ไสจั่งบ่มา โอ้ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ ซ่อยเหลือหยังบ่ได้แล้วล่ะ บ่มีรถไปมาไสแล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ บ้านก็กลับบ่ได้แล้ว รถก็เพิ่งต่อทะเบียนแล้วหว่างหั้น